สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นุชจะพามาที่ดองดอกบัวนะคะ อันนี้จะเป็นดอกบัวสีขาวนะคะ จะมีที่แสนหวีจะมี หนองหรือว่าบึงนะคะ มีอยู่สองนะคะ อันนี้ก็อยู่คู่กับเมืองแสนหวีมานานนะคะ ประวัติศาสตร์ก็จะเขียนไว้ว่า เมื่อก่อนนะคะ เจ้าฟ้าจะไปรบ หลายๆที่นะคะ แต่ว่าไม่เคยชนะนะคะ แล้วก็ มาครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีการ ทักทายนะคะว่าถ้าสมมติว่าอยากให้ชนะนะคะ ต้องมาขุดบึงที่เมืองแสนหวีนะคะ มาขุดแต่ก็ชนะจริงนะคะ ไปรบที่ใดก็ชนะนะคะ อันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์นะคะของ บึงแห่งนี้นะคะ อันนี้นะคะ เมื่อก่อนก็จะมี ผู้เฒ่าผู้แก่ลือว่า ถ้าหากว่าเป็นตอนที่น้ำแล้งนะคะ น้ำไม่มีเลย อันนี้ก็ จะมีสงครามนะคะ ประวัติศาสตร์ก็จะบอกไว้แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วนะคะ บึงอันนี้นะคะที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแสนหวี แล้วก็จะเป็นติดกับถนนใหญ่นะคะ ทางผ่านไปผ่านมาเมืองแสนหวีเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าในเวียงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นหรือว่าตอนเช้านะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกาย เดินรอบบึงแห่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีถนนไว้ นะคะ เขาจะทำแบบนี้นะคะสำหรับคนเดินหรือว่าคนวิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ถนนใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเมืองแสนหวีนะคะ เมืองเล็กๆนะคะ เมืองแห่งนี้นะคะ ส่วนมากก็จะสงบนะคะ ถึงว่าจะรบกัน เป็นที่ๆนะคะ แต่ว่า ไม่นานก็สงบไปนะคะ ผู้คนก็สัญจรไปมาปกตินะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีบึงอีกที่หนึ่งนะคะ ใกล้กับพระราชวังเมืองแสนหวีนะคะ จะเป็นดอกบัว สีชมพูนะคะ ถ้าหากว่านุชได้ไปที่พระราชวังนุชจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ไม่เกินอีก1อาทิตย์นะคะ น่าจะได้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบึงนะคะ ลมพัด เย็นๆนะคะ ตอน ภูเขาล้อมรอบนะคะ เมืองแสนหวีจะมีภูเขาล้อมรอบ เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ภูเขาล้อมรอบนะคะ ลมพัดแรงมากนะคะ อันนี้คือ 360 องศานะคะ ภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ วิวสวยมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนุชนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ